สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เฮียป๋องพาเที่ยวนะครับ ก็พามาที่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ มาครัวต้นน้ำ เนี่ยครับบรรยากาศ ก็เดี๋ยวพาไปชมว่ามีอาหารอะไรน่ารับประทาน แล้วก็มีกาแฟมีเครื่องดื่มบรรยากาศชิลๆนะครับ เป็นสวนไผ่เป็นสวนต้นไม้มีไม้ป่าไม้อะไรก็ไม้ป่านี้เพิ่งเริ่มปลูกนะครับ แล้วก็เป็นสวนไผ่ดั้งเดิมอยู่ เป็นสวนยางอยู่ดั้งเดิมเขานะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับผม ทานน้ำที่ไหลมาจากอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ เนี่ยครับทางร้านก็จะอยู่ทางด้านนี้เป็นตัวร้าน นะครับครัวต้นน้ำก็จะเป็นสวนไผ่สวนป่า บรรยากาศดีมากเลยครับผม ก็มีข้างลำธารนี่ก็จะมี ที่นั่งทาน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม ลำธาร ก็เป็นสวนไผ่ตรงนี้จะเป็นสวนป่าน่าจะเพิ่งปลูกเมื่อกี้คุยกับทางลุงเจ้าของร้านครับ เพิ่งปลูกร้านก็อยู่ด้านบนด้านโน้นนะครับทำครัวด้านโน้น แล้วด้านล่างนี่ก็จะเป็น ทางร้านอาหารที่นั่งรับประทานนะครับ โอ้ ส่วนมากก็จะเป็นไผ่ที่เขาปลูกไว้ริมน้ำนะครับ ก็จะนั่งแบบเป็นโต๊ะญี่ปุ่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เรานั่งเนื่องจาก เรานั่งกันลำบากเราก็จะมานั่งกันตรงนี้นะครับ โอ้โหเป็นบรรยากาศที่เด็กเล่นกันนะครับสนุกสนานมากเลย นี่ถ้าเกิดน้ำเยอะกว่านี้สักหน่อยจะดี บางคนก็พาครอบครัว ต้มแซ่บนี่อะไรนะ ต้มแซ่บซี่โครงอ่อนใช่ไหม ดูรสชาติก่อนครับ เนี่ยครับผม มีพริกแห้งผสมกับพริกสดแล้วจะมีกลิ่นพริกสดขึ้นมา แล้วก็จะมีเห็ด ค่อนข้างจะเยอะเลยครับ นี่ เนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวนี่จะจืด รสจัด ต้มยำต้มแซ่บรสจัด ตำข้าวโพดนะครับ ไข่เค็ม รสชาติจะได้เดี๋ยวจะ มันจะ แปลกๆกันหน่อย
ใส่พริกแห้ง
เขาใส่พริกแห้งนะครับ โอ้โห มะระผัดปลา มะระผัดปลา เขาใส่ใบโหระพา ผัดเหมือนในเมือง แต่บรรยากาศดีมากเลยครับ ครับ